สวัสดีค่ะ ตื่นมานะคะโบทมาดูคอมเมนต์ที่วิดีโอโบทนะคะ แล้วก็ขำ <laughs> คอมเมนต์ฝากเอาไว้ว่า งงกับความคิดของคุณโบทแล้วขำขำโบทก็ตอบเข้าไปว่าโบทก็งงเหมือนกันที่คุณงง <laughs> แล้วก็ตอบไปอีกว่า ก็แค่เราคิดไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ <laughs> โบทเจอเยอะคอมเมนต์แบบเนี้ยนะ ในวิดีโอของคนอื่นๆนะ แล้วก็จะมีลักษณะที่พูดว่าตรรกะป่วยๆคิดไปได้ยังไง ตรรกะป่วยๆคิดไปได้ยังไง ในคอมเมนต์วิดีโอที่โพสฟังแล้ว ไม่เห็นด้วย เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดและพูดเป็นสิ่งที่บุคคลทั่วๆไปไม่ทำกัน บุคคลทั่วๆไปไม่เห็นดีเห็นงาม แต่คอมเมนต์ที่งงกับความคิดของคุณของที่โบ๊ทพูดเนี่ยนะโบ๊ทมั่นใจว่าสิ่งที่โบ๊ทพูดอะไม่ได้มีความไม่ดีหรือเลวร้ายแต่อย่างใด <laughs> เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคล แล้วโบ๊ทอะมั่นใจว่ามีคนที่เขาคิดเหมือนโบ๊ทด้วย คนที่มางงกับความคิดของโบ๊ทเนี่ย ก็เป็นแค่คนที่คิดต่างเท่านั้นเอง <laughs> นะ ถ้าคุณงงก็ไม่เป็นไรนะคะโบ๊ทขอบคุณ แล้วโบ๊ทดีใจกับคุณนะ ที่คุณเข้ามาฟังแล้วคุณงง แสดงว่าโบ๊ทมีความคิดที่แตกต่างจากหลายๆคนที่เขาพูดแล้วคุณไปฟังแล้วคุณก็เข้าใจเห็นด้วยไง ดีจะตายคุณมาฟังสิ่งใหม่ๆที่แตกต่าง เปิดโลกทัศน์ เปิดหูเปิดตา เปิดใจรับหรือเปล่า อันนั้นก็แล้วแต่นะคะโบ๊ทเองก็เคยไม่เข้าใจความคิดของคนเยอะแยะเลยนะคะโบ๊ทก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ เปิดใจหลายๆ ครั้งก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาคิดอย่างนี้ได้ยังไง แต่โบ๊ทก็ไม่งงกับเขานะโบ๊ทมาทำความเข้าใจว่า <laughs> ความคิดคนเราอะ108,009มีความคิดที่แตกต่างกันมากมายอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนที่ไปเจอมาไปพบมา อยู่ที่การเรียนรู้ของแต่ละคน เรียนรู้แบบไหนยังไง แตกต่างกันไปเยอะแยะ อะไรที่โบ๊ทไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยประสบมาแล้วโบ๊ทไปฟังคนอื่นเขาเล่าโบ๊ทจะไม่มีความงงโบ๊ทก็จะมีความแบบนี้ก็มีเนอะเป็นข้อมูลทำให้เราอะโลกทัศน์กว้างขึ้นคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปงง ถ้าคุณไม่รู้ คุณไม่เห็นด้วยกับเขา คุณก็แค่ฟังเอาไว้เป็นข้อมูล คุณจะได้รู้ว่า เออ แบบนี้ก็มีด้วยเนาะ อะไรที่คนทั่วๆไปส่วนใหญ่อะเขาเห็นด้วยเป็นเรื่องที่ดี อะไรที่คนทั่วไปส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องที่ไม่ดี แบบนั้นน่ะ หลายคนก็คิดไม่ได้ ก็ไม่รู้จักงงนะคุณ ก็เชื่อเขา โอ้ยมีช่องสายฝออะที่คุยให้คุณขายตัว หลายๆคนยังเชื่อเลยอะ ก็ทำตามวิธีเขาอะ ไม่รู้สำเร็จไม่สำเร็จก็ แล้วแต่ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ งง <laughs>